ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องกรณีกล่าวคำปฏิญาณผบตรกิตรัตน์พันเพชรถ้าถามว่ามันผิดตรงไหนเหรอ ที่จะเป็นการพูด พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม รักชนกศรีนอกเปิดประเด็นก่อน ลักษณะทำกันทุกโรงพักหรือเกือบทุกโรงพักแบบนี้ต้องมีคนสั่ง
ค่ะ
การที่จะแก้ปัญหาเรื่องตำรวจที่มีข้อครหา หลังจากเกิดตำรวจสองฝ่ายก็คือฝ่ายโจ๊กกับฝ่ายตายเอาไม่ใช่ฝ่ายโจ๊กกับฝ่ายต่อ มันกลายเป็นประเด็นนี้เกิดขึ้น รักชนกศรีนอกวันก่อนตั้งคำถามเลยไม่ใช่เหรอ มีคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะได้ต่อเนื่องไป ว่า มันต้องมีคนสั่ง
ว่าควรจะทำอย่างไร
ค่ะ
วิธีการแก้ปัญหาจะใช้วิธีอย่างนี้จริงๆใช่ไหม
ปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติล้างบางตำรวจชั่วๆประเด็นก็คือถ้าอยากจะให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านคิดว่าควรจะทำอย่างไรข้อที่หนึ่ง
ชาติล้าง
ปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติล้างบางตำรวจชั่วๆเร็วๆที่ซื้อตั๋วแล้วก็มานั่งในตำแหน่งสูงๆรับส่วยทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบเอื้อประโยชน์ให้กับพวกทุนสีเทาต่างๆเอาคนพวกนี้ออกจากองค์กรตำรวจให้หมดหรือข้อสองสั่งให้ตำรวจทั่วประเทศเข้าแถวแล้วก็อัดคลิปคนคิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลือกข้อไหนเฉลยค่ะ แล้วมันไม่ใช่ที่เดียวทุกคนถ้าทุกคน search คำว่าพวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ทุกคนจะเห็นคลิปแบบนี้ เต็มไปหมดเลย อัดแน่นทุกโรงพักอ่ะ อันนี้ที่ไหน เทียนทะเลกรุงเทพมหานครค่ะเขตใกล้ๆดิฉัน หลักสอง หลักสองกรุงเทพไหม อ่าอันนี้นะคะ ภูธรปราสาทจังหวัดสุรินทร์ส่งเข้าประกวด อืม โอเคเชื่อแล้วค่ะ สาระสาระสาระ ทุกคนตั้งคำถามเหมือนเราไหมว่าไอการทำแบบนี้เหมือนกันทั้งประเทศเป็นแพทเทิร์นเดียวกันน่ะ มันต้องได้รับคำสั่งมาจากผู้นำองค์กรคำถามก็คือใครมันเป็นคนเลือกวิธีการให้แก้ไขปัญหาด้วยวิธีการแบบนี้ท่านผบตรอยากจะเรียกคืนความเชื่อมั่นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยวิธีการเข้าแถวแล้วก็มาตะโกนคำที่เหมือนเหมือนกันแบบนี้หรอ หรือนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงไม่ต้องผ่านรัฐมนตรีคนไหน ท่านเห็นดีเห็นงามกับการทำอะไรแบบนี้หรอ แทนที่เราจะมาพูดคุยกันจริงๆจังเรื่องการปฏิรูปองค์กรตำรวจเอาคนชั่วออกไป แต่ท่านเห็นดีเห็นงามกับการ เข้าแถวแล้วอัดคลิปแบบนี้หรอ คิดว่าการทำแบบนี้มันสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จริงๆหรอคะ
อันนี้ เมื่อวานนี้เหมือนท่านถือโอกาสตอบเรื่องนี้ท่านผบตรพลเอกกิตติรัตน์พันเพชร
ค่ะ
ขณะที่จริงๆเป้าหมายคงจะมาตอบเรื่องที่ใครไปบอกลิเก
ค่ะ
คนที่พูดเรื่องนี้คือคนที่เป็นเจ้าของประโยชน์ประโยค ตำรวจคือองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ใคร
บิ๊กโจ๊กค่ะ
สุรเชษฐ์หักพานเมื่อวานนี้พูดอีก วันๆเนี่ยเหมือนเล่นลิเกนั่นน่ะ
ไม่ใช่ล้างแค้นเพราะว่าวันนี้สังคมจะรู้เสียทีว่า องค์กรมันเจ๊งมันเละเนี่ยเพราะว่าผบตรเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับนะวันนี้ผบตรเป็นปีเนี่ยองค์กรแทบจะพินาศเลยอ่ะถูกไหมครับนะเป็นปีเนี่ยตำรวจเหิมเกริมกล้ารับเงินเข้าทางเงินเดือนอ่ะถูกไหมมันมันมันวิบัติหมดอ่ะบรรลัยหมดองค์กรถูกไหมครับแล้วมายุคนี้อีกเห็นไหมครับอะไรก็ไม่ปราบเว็บพนันก็ไม่ปราบสแกมเมอร์ก็ไม่ปราบถูกไหมครับเล่นลิเกไปวันๆถูกไหมครับวันก่อนนายกออกไปก็ไปเอาของเก่ามาแถลงอีกถูกไหมครับนายกไปแถลงก็ไปเอาของเก่ามาให้นายกแถลงมันไม่ใช่เป็นของใหม่ประชาชนเขารู้ถูกไหมแล้วไปให้ตำรวจอะไรมาเคารพธงชาติอะไรถูกไหมครับไอ้ตำรวจต่างจังหวัดก็บอกว่าเฮ้ยคนรับคนรับเว็บพนันแล้วไม่มาถวายไม่แล้วไม่มากล่าวคำปฏิญาณไอ้คนไม่รับก็มากล่าวคำปฏิญาณมันไม่ถูกถูกไหมครับแต่ไม่มัน วันนี้มันมันองค์กรมันต้องแก้นะครับผู้นำองค์กรมันต้องลงมารับผิดชอบแต่ไม่ใช่ลอยตัวเหนือปัญหา
นี่ไง ทูอินวันเลย
ค่ะ
อ่ะทั้งประเด็นเรื่องลิเก กับประเด็นเรื่องกรณีของอะไรนะ อ่าออกมาปฏิญาณตนเนี่ย อ่าผบตรเอาเรื่องลิเกก่อนเมื่อวานนี้แปลว่าบิ๊กต่ายนี่ติดใจมากเลย ไม่อยากจะใช้คำว่าอะไรนะ อ่าผมโตขึ้นมาเนี่ยไม่มีเลยนะลิเกอ่ะ อ่ะไม่เหมือนบางคนที่บางทีอาจจะลิเกอ่าไหนฟังดูดีกว่า
เหรอ ครับผมเป็นตำรวจผมเติบโตมาเป็นตำรวจคุณพ่อเป็นตำรวจถ้าจำความได้ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยไม่เคยเล่นลิเกเลยเล่นไม่เป็นนะครับลิเกก็จะมีเรื่องบทละครให้ผู้แสดงเนี่ยได้ให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนที่มานั่งดูแต่ผมเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยเรามีหน้าที่ทำงาน ผมเนี่ยมายืนหยัดปกป้ององค์กรและพยายามเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเจ้าที่ตำรวจด้วยการปรับ mindset ว่าเราคือตำรวจเราทำตามหน้าที่แล้วก็บริการอำนวยความสะดวกบังคับใช้กฎหมายให้เป็นธรรมตามหลักนิติธรรม ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ลิเกการเป็นผู้บัญชาผู้บัญชาการแห่งชาติเนี่ย เราใช้สมองในการทำงาน เราใช้สมองในการบอกสั่ง กำชับ ให้หน่วยปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติไปในสิ่งที่ดีที่ชอบที่ควร ตามกฎหมายและต้องดูแลพี่น้องประชาชน ผมไม่ใช่ ตัวละครเล่นลิเก ผมไม่ใช่ผู้กำกับหนังบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองกำลังเล่นลิเก หรือเล่นละคร หรือเล่นหนังอยู่ แต่มองว่าคนอื่นเป็นลิเกด้วยหรือเปล่า นะฮะแต่ผมยืนยันว่าทุกวินาทีเนี่ยผมคิดแต่เรื่องที่จะทำให้องค์กรผมเนี่ยดีขึ้น แต่เจอหลุมระเบิด ผมก็ต้องพยายามทำให้ สำนักชาติเราเป็นหน่วยงานที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงแล้วก็ต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ดีให้ได้
นี่ นี่ยังไม่นับประเด็นที่บิ๊กโจ๊กตอบอ่ะพูดยังไม่ได้ถามนะ
ค่ะ
ที่บอกหลอกนายกไปแถลงอ่ะ
ค่ะ
เออ ความหมาย
ความหมายของบิ๊กโจ๊กอะนะคะ
หมายความว่าคือเอาของเก่ามาให้แถลงเอาของเก่ามาให้แถลงอยู่นั่นแหละแล้วดอกมีผลงานเยอะแยะอ่ะแปลความเป็นชาวบ้านคือไปหลอกนายกมาแถลงเอาของเก่ามาอันนี้ยังไม่ได้ตอบหรือยังไง ขณะเดียวกันประเด็นเรื่องที่โยงมาด้วย ปฏิญาณเนี่ย ติดอยู่ในใจเลย เด็กๆยังมีเลย สูตรคูณหรืออะไรนะกอไก่ถึงกอตกคู่ กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่แล้วขอขวดของเราอะไรประมาณนี้
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเคารพธงชาติยังมีเลยผมบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่มันดูแล้วผิดเพี้ยนไปพอสมควรนะ แล้วการที่ผมประกาศนโยบายปรับ mindset วิธีการปรับ mindset นอกจากตัวเองเนี่ยการยืนเคารพธงชาติในเวลา แปดโมงเช้า ตำรวจทำอยู่หน่วยเดียวเหรอครับการที่ตำรวจยืนปฏิบัติปฏิญาณตนเนี่ยนะครับ ว่าจะเป็นตำรวจที่ดี ท่องอุดมคติเก้าข้อ ปฏิญาณตนว่าเราเป็นตำรวจของพี่น้องประชาชน ผมอยากยกมือถามครับว่าตำรวจทำอะไรผิด ผมจะสั่งหรือไม่สั่ง ผมถามว่าตำรวจทำอะไรผิด จากการที่ ปฏิญาณตนท่องอุดมคติ ทำให้ ข้อความ อุดมคติ สำนึกในความเป็นตำรวจของพี่น้องประชาชนอยู่ในความคิดและจิตใจตำรวจทำอะไรผิดครับ แล้วก็มีการโจมตีกันว่าเล่นลิเก หลอกกันไปวันๆตำรวจทำผิดเหรอครับ ท่องอุดมคติจะสั่งหรือไม่สั่งมันไม่ใช่ประเด็นเลยครับเอาให้ได้ว่าผมสั่งหรือไม่ไม่ใช่ประเด็นครับแต่ประเด็นมันคือ ตำรวจกระทำเช่นนั้นพร้อมเพียงกันหรือไม่พร้อมเพียงกัน ผิดตรงไหนครับเด็กนักเรียนเนี่ยเราจะท่องสุดคูณเด็กนักเรียนจะท่องกอไก่ถึงฮอนกคู่จะท่อง A B C ถึง Z ยังต้องท่องทุกวันเลยศัพท์ยังต้องท่องเลยแล้วทำไมตำรวจเนี่ยถึงผมจะสั่งถ้าตำรวจทำได้ทุกวันผมจะดีใจด้วยซ้ำไปแล้วเขาจะได้รับรู้เองว่าถ้าท่องแล้วไม่ทำก็ละอายละอายในฮิริโอตัปปะที่จะทำธรรมะอยากให้มีกันเสียบ้างให้รู้ผิดรู้ชอบบ้างนะครับอะไรควรไม่ควรอะไรผิดอะไรชอบรู้บ้างเถอะครับ ถ้ายิ่งไม่รู้ยิ่งตก ถลำลึก ลงสู่ความครอบงำของสิ่งที่ไม่ดีไม่งามยังไม่รู้ตนเองกันแต่ตำรวจท่อง เพื่อเสริมจิตสำนึกตัวเองไปท่องไปแล้วแก้ภาพลักษณ์ได้ไหม ไม่ได้หรอกครับแต่ให้เขารู้จักตัวเองว่าเขาเป็นตำรวจของประชาชนตำรวจที่ทำไม่ดี ผมก็ออกไปเลยท่านไปหาดูสถิติเถอะครับสามปีย้อนหลังไปเลยผบตรคนนี้ ดำเนินการทางวินัยแล้วตำรวจออกไปเนี่ยมากที่สุดทำผิดทำชั่วไม่มีเลี้ยงครับมีพยานหลักฐานชัดเจนเชิญออกไปเลยจากองค์กรนี้นั่นแหละครับคือการแก้ภาพลักษณ์ตำรวจบางคนบางกลุ่มบางหน่วยหรือส่วนใหญ่ทั้งหมดเขาเจ็บช้ำนะครับกับคำพูดว่าเขาเป็นตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรม เขาก็อยากจะแสดงความชัดเจนว่าเขาไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ผิดตรงไหนครับแต่ท่องไปเรื่อยๆพูดกันไปบ่อยๆแล้วถ้าตัวเองจะทำมันจะรู้สึกสะกิดในใจว่าเอ้ยเรายืนท่องอยู่ทุกวันพอผมรู้ผมก็บอกว่าเออดีแฮะ ทำบ่อยๆก็ดีนะ เรื่องนี้ตำรวจจะได้ยกระดับจิตสำนึกตัวเองผมผมสนับสนุนนะ ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน แม่ผมไม่ไม่ตอบโต้ดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าจะมองว่าผมเล่นลิเก ผมก็จะเล่นลิเก เพื่อหน้าที่ ที่ดีต่อประชาชน แต่ผมจะไม่เล่นลิเกเพื่อหลอกลวงประชาชนนะครับแต่ถ้าใครหลอกลวงประชาชนหลอกลวงคนทั่วไป แล้วคิดว่าตัวเองเป็นคนดี ผมว่านั่นแหละลิเก นะครับ
อืม ถ้าผมจะเล่นลิเกก็เพื่อจะดูแลประชาชน
ค่ะ
ผมจะไม่เล่นลิเกเพื่อจะหลอกลวงประชาชน อ่าฟังแล้วเป็นยังไงมันผิดตรงไหน แต่จับใจความบางช่วงเหมือนท่านสั่ง
ค่ะ
บางช่วงเหมือนไม่ได้สั่ง ไอ้ที่เข้าแถว พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม เพราะบางท่านบอกพอผมรู้
ค่ะ
ผมก็บอกก็ดีนี่
ก็ทำทำแล้วก็ดี
มัน
ท่านบอก
ผิดตรงไหน คนที่ไปกระทำผิดคิดชอบอคิดไม่ชอบไปเป็นอาชญากร
ค่ะ
ถึงเวลายังไงเหรอฟังคล้ายๆกับว่า มันจะไม่ได้ใช่ไหมมันดูว่ามาเข้าแถวหรือเปล่าอย่างนั้นเหรอ
คือคนที่มองต่างเขาก็จะมองว่า
ฮะ
เอ๊ะ เหมือนถูกสั่งมา แล้วมาท่องบทเหมือนกันเลย อย่างเงี้ยค่ะ
หรือบางทีบางคนรู้ตัวอยู่เป็นองค์กรอาชญากรรมพวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กร อะไรอย่างนั้นไหมไม่เนี่ย
<chuckles>
ฮะ อาท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง เรื่องนี้ร้อนแรงมากเมื่อวาน ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องต่อสายท่านแล้ว
ค่ะ
สมัยที่เรามีผบตรกับรองผบตร สามารถจะต่อสายโทรศัพท์เลยนะ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจำได้ไหม
ค่ะจำได้ค่ะ
ถ้าต่อสายบิ๊กโจ๊กไม่เป็นปัญหาแต่ท่านพูดเยอะแล้ว ต่อสายบิ๊กต่ายหน่อยสิ ลองดู
ค่ะ
ได้ไหม ได้ไหม ลองดูสิ อ่าผมก็ต่อเนื่องไป อ่ากรรมาธิการกิจการความมั่นคงชุดครังสิมันต์โรมปิยรัตน์จงเทพเมื่อวานนี้ อ่าเป็นกรรมาธิการในคณะนี้ด้วย แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวานในฐานะสสกทมรองเลขาพรรคประชาชน ตั้งหัวข้อว่าเมื่อสังคมขาดความเชื่อมั่นการกระทำจึงสำคัญกว่าคำพูด โดยระบุว่า
คุณโตโต้บอกถ้าหากเราได้สดับรับฟังการแถลงของผบตรในวันนี้จะเห็นได้ว่าท่านยังไม่เข้าใจปัญหาที่แท้จริงว่าทำไมประชาชนจึงตั้งคำถามต่อตำรวจอย่างมากในเวลานี้
อืม
สิ่งที่ท่านนำมาอธิบายชี้แจงผมเห็นว่าเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งหรือเพียงส่วนเล็กๆของปัญหาทั้งหมดที่สังคมได้เห็นผมขอเรียนว่าสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ไม่ได้เป็นเพียงปัญหาของคนไม่กี่คนที่ออกมาแฉหรือให้ข้อมูลด้านมืดของวงการตำรวจต่อสาธารณชนแต่มันคือวิกฤตศรัทธาค่ะที่สะสมมานานวันนี้ได้ประทุตามสถานการณ์ที่เอื้อเหมาะเจาะพอดิบพอดี
อืม
ดังนั้นการให้ตำรวจออกมายืนแถวทุกเช้าแล้วประกาศว่าเราเป็นตำรวจของประชาชนเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมจึงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดหรือตรงใจประชาชนเลย
อืม
คุณโตโต้บอกผมขอเสนอนะคะว่าเราต้องร่วมกันทำให้ตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริงดำรงความยุติธรรมเพื่อดึงความศรัทธาและความเชื่อมั่นของประชาชนกลับคืนมาค่ะสิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการในเวลานี้คือ หนึ่ง ปรับทัศนคติของผู้บริหารในสตช.ที่ยังมองว่าผู้เรียกร้องการปฏิรูปตำรวจหรือผู้ที่เห็นต่างคือผู้ต้องการโจมตีหรือทำลายองค์กรอันเป็นที่รักของตำรวจ สอง เมื่อผบตรระบุว่าพร้อมรับเรื่องร้องเรียนด้วยตัวเองผมขอเสนอให้ดำเนินการทันที ได้แก่การเปิดแพลตฟอร์มช่องทางร้องทุกข์ร้องเรียนนะคะโดยผู้ร้องสามารถแจ้งเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจโดยไม่เปิดเผยตัวตนได้
และเอาเรื่องร้องเรียนเข้าระบบออนไลน์ให้ประชาชนติดตามความคืบหน้าได้ด้วย
ค่ะกำหนดระยะเวลาดำเนินการตามกฎหมาย
อืม
<coughs> ระเบียบภายในอย่างชัดเจนไม่ให้กระบวนการล่าช้าหรือว่าถ่วงพร้อมมี
ข้อ
เค พี ไอ ให้วัดผลด้วย
ข้อที่สาม
ดำเนินการเอาผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกกล่าวหาต้องโปร่งใสตรงไปตรงมาเท่าเทียมและเป็นธรรมที่สำคัญต้องรวดเร็วเด็ดขาดสามารถเริ่มได้ทันทีเพราะมีหลายเรื่องที่ยังค้างคาหลายเรื่องที่ยังไม่ถูกขุดคุยให้เป็นประเด็น
อืม สี่
สตช.ต้องเป็นเจ้าภาพเปิดเวทีสาธารณะให้องค์กรต่างๆภาคประชาสังคมร่วมเสนอแผนปฏิรูปตำรวจเพื่อนำไปจัดทำแผนปฏิรูปเสนอครม.หรือสภาโดยเร็วสามารถนำรายงานปฏิรูประบบราชการตำรวจของกรรมาธิการความมั่นคงค่ะ
อืม
ที่ผ่านความเห็นชอบจากสภามาแล้วแล้วใช้เป็นแนวทางประกอบ
อ่ะก็เอาเรื่องกรรมาธิการที่เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบกันต่อเนี่ย
คุณโตโต้ก็ทิ้งท้าย
สุดท้ายก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องตำรวจทุกนาย
ค่ะ
เชื่อวิกฤตครั้งนี้อีกมุมหนึ่งจะเป็นโอกาสที่เราจะร่วมกันเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงบ้านหลังใหญ่ของตำรวจให้ดีขึ้น สมกับความหวังประชาชนที่รอคอยอยู่ ก็รูปหลังเอาไม่ใช่ปิดท้ายในทางว่าเป็นกำลังใจอยู่สักหน่อย เอานี่ คือมันร้อนแรงเนี่ยต่อเนื่องเป็นต้นมาอย่างที่ทราบกัน ระหว่าง โจ๊กกับต่อเรียกว่ากันแล้วกัน
ค่ะ
ขณะที่โจ๊กเองก็ตั้งข้อสังเกต บิ๊กโจ๊กไปร้องกับตำรวจไซเบอร์ว่ายังไง ไปร้องตำรวจไซเบอร์
ในกรรมาธิการความมั่นคงเหรอคะ
ไม่ไม่ไปร้องตำรวจไซเบอร์ล่าสุดก็คือ ไปร้องว่าตัวเองถูกดำเนินคดีซ้ำในคดีที่จริงๆเส้นเงินมันไม่ได้มาหาตนอย่างชัดเจน
ค่ะ
แต่มันเป็นเส้นเงินเดียวกันกับกรณีที่ไปหาบิ๊กตำรวจอีกคนหนึ่งชื่อย่อต่อเต่า
ค่ะ
แต่คดีนั้นไม่มีความคืบหน้า ไปยื่นกับตำรวจไซเบอร์ใช่ไหม นี่ไง แล้วก็ เรียกร้องเพราะตัวเองเนี่ยกำลังถูกดำเนินคดีซ้ำ ทั้งที่ปปชในมุมคดีที่ตนเองถูกกล่าวหา มีการยกไป ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นศึกที่มีความดุเดือด ถ้าพูดกันตรงๆขณะนี้สองฝ่าย บิ๊กต่ายหรือผบตรปัจจุบันเนี่ยคือไม่ได้เป็นคู่กรณีโดยตรง
ค่ะ
แต่เนื่องจากเมื่อเข้ามา ตั้งแต่รักษาการ สมัยอดีตนายกเศรษฐาเนี่ย ทั้งคู่เลย
ค่ะ
แล้วบิ๊กต่ายมาถูกไหม สุดท้ายเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีกรณีที่ดำเนินการซึ่งโจ๊กรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม เขาถูกกระทำฝ่ายเดียวในมุมออกจากราชการ
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งยังไม่โดนอะไรประมาณอย่างนั้นก็เลยนำมาซึ่งอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะขณะนี้